ฮัลโหล สบายดีจ้ะทุกคน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมิร์สสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้มาพ้อกับดีมอีกแล้ว ในช่องดีมสาวลาวคือเก่าเนาะ หลังจากแบบหลายๆคนก็คือสิฮักกะหลินปีใหม่แล้วก็ ฮักกะสิ้นสุดลงแล้วเนาะก็เริ่มเข้าสู่โหมดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปกติเนาะทักทายหลังปีใหม่เมิดสุขุสุขคนเนาะ เนื่องจากว่า มื้อนี้เนาะดีมจะมาเฮ็ดคลิป Q and A ตอบคำถามที่ว่ามีพ่อพี่น้องมี เอฟ ซี ที่ถามดีมเข้ามาหลายๆคนก็คือสิรู้เนาะว่าช่วงวันหยุดปีใหม่น่ะดีมไปเที่ยวพัทยาเนาะดีมก็ลงคลิปหลายอัน หลายคลิปอยู่ลงไปเนาะหลายๆคนก็ถามเข้ามาซึ่งวันนี้ดีมจะมาตอบ Q and A สองคำถามเนาะ ถามเข้ามาว่าดีมน่ะไปพัทยาไปเที่ยวพัทยาไปกับไผ แล้วก็ดีมเฮ็ดงานอยู่ไทยน่ะ เจ้านายน่ะใจดีอยู่บ่มีหลายคนถามเข้ามาเนาะ ก็คือ ขอทำอิฐเนาะดีมไปเที่ยวพัทยาก็คือดีมไปกับเจ้านายแหละทุกคนเนื่องจากว่าวันหยุดเนาะเพิ่นก็พาไปเที่ยวเพิ่นก็พา พาเพิ่นก็พาไปนำเนาะเพิ่นก็พาญาติพี่น้องเพิ่นไปแล้วก็ ดีมก็ไปนำเนาะป้าก็ไปนำคือกันไปหมดหมด ไปหมดเฮือนหั้นนะทุกคนแล้วก็ ไปหมดเฮือนหมาก็ไปฝากไว้ อยู่ฝากเลี้ยงเนาะทุกคน ก็คือถ้าก่อนอื่นถ้าเจ้านายเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็ดีมขอ ขอบมุกขอบใจ หลายๆเด้อที่ว่า แบบ ให้แบบพาไปเที่ยวหั้นนะ พาดีมไปเที่ยวถ้าเพิ่นถ้าเจ้านายเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็ดีเนาะ หลายๆหลายๆคนก็คือสิรู้ว่าหลายๆคนก็มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาเนาะ ว่าดีมไปถ่ายเนี่ย <laughs> แบบอีโตนดีว่าไอ้ย้านถ่ายติดเจ้านายอะนะทุกคนดีมก็พยายามบ่ให้ติดเนาะ ถ้าเพิ่นเบิ่งอยู่ก็เพิ่นคือสิ ขอบมุกขอบใจเด้อที่หลายๆเด้อที่ว่าพาดีมไปเที่ยวเนาะถ้าถ้าดีมบ่ ถ้าเจ้านายบ่พาไปดีมก็คือสิบ่มีโอกาสได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสเนาะ เด้อดีมไปพัทยาก็ประมาณสาม สามเทื่อสามเทื่อนี่ทุกคนไปทะเลประมาณสามสี่เทื่อที่ดีมไปทุกเทื่อก็ดีมก็ ก็เจ้านายแหละพาไปเนาะดีมก็ถ้าบ่มีเจ้านายดีมก็บ่สามารถไปเองได้เนาะทุกคนบ่สามารถเห็นในสิ่งที่ แบบเจ้านายพาไปก็ได้เห็นได้เห็นในหลายสิ่งหลายอย่างที่บ่เคยเห็นเนาะพาไปพากินพาเที่ยวแบบในสิ่งที่บ่เคยได้ไปนะก็ได้เห็นก็ไปนะทุกคนไปนำแบบไป ไปก็ เพิ่นก็ เป็นกันเองนะ แบบเจ้านายดีมเนาะถ้าถ้าเฮ็ดงาน ถ้าเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานเต็มที่เนาะ เป๊ะ ถ้าไปเที่ยวเพิ่นก็จัดเต็มคือกันเนาะบ่มีบ่มีว่าคิด บ่มีว่า เรื่องของอยู่ของกินอิหยังก็เต็มที่ บ่มีว่าสิ ถ้าเจ้านายกินได้ลูกน้องก็ได้กินอันไหนก็ได้กินนำเนาะทุกคนนั่งโต๊ะก็นั่งโต๊ะ นั่งโต๊ะเดียวกันเนาะบ่เพิ่นก็บ่ได้แบ่งแยก ก็คือกินหยังก็กินนำกันหมดทุกอย่างหั้นนะ ก็ดีเนาะดีมก็ดีใจหลายเนาะที่ว่า ที่ว่าเพิ่นพาไปนำเนาะก็ขอบขอบมุกขอบใจนะ <laughs> เจ้านายถ้าเบิ่งอยู่ตอนนี้ <laughs> เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็เบิ่งอยู่ช่องดีมอยู่เนาะ ก็ขอบมุกขอบใจหลายถ้าบ่มีเจ้านายดีมก็ ถ้าก็คือสิบ่ได้ไปนะทุกคนหลายๆคนก็ว่า เด้อคือไปนั่ง คือไปเนาะไปไปพัทยาเทื่อนี้ก็คือได้ไปนั่งเรือเรือยอชต์ดีมก็ได้ยินแต่ชื่อเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ ก็บ่คิดว่าในชีวิตหนึ่งในครั้งหนึ่งในชีวิตสิได้ไปนั่งเนาะหลายๆคนก็ ขนาดขนาดหลายๆคนที่อยู่อยู่พี้ก็ยังบ่ทันได้เคยได้ไปเนาะดีมก็มาจากต่างบ้านต่างเมืองมีโอกาสได้ไปดีมก็ถือว่าเป็นบุญ <laughs> ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะทุกคนที่ว่าได้ไปนะ ที่ว่าได้ได้ที่ว่าได้นั่งนะมันก็เป็นอิหยังที่ว่า ดีมรู้สึกดีหลายๆนะครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เมื่อบอกพ่อบอกแม่ว่า เอารูปมาให้เบิ่งเนาะว่าเออครั้งหนึ่งในชีวิตได้ยินแต่ชื่อดีมก็ได้นั่งแล้วได้เคยได้ขี่แล้วได้ เนาะก็ประมาณนี้ ถามว่าและ คำถามที่สองเนาะก็คือ เจ้านายดีมน่ะใจดีอยู่บ่ ก็คือ เพิ่นก็ใจดีเนาะเพิ่นก็ดีดีนำดีม ดีนำดีมหลายหลายอีหลีนะตั้งแต่ดีมก้าวเข้ามา เฮ็ดงานอยู่นำเพิ่นเนาะกับ ถ้าหลังสงกรานต์ประมาณ ประมาณอีกประมาณวันที่สามสิบก็ครบรอบสี่ปีแล้วทุกคนดีมก้าวเข้ามาตั้งแต่ ดีมนะยังบ่ทันเลยเฮ็ดยังบ่ทันมีประสบการณ์ในการเฮ็ดงานบ้านอิหยังเลย เฮ็ดงานก็บ่เป็นแม้แต่ ตอนนั้นนะแม้แต่แบบ เฮ็ดกับข้าวอิหยังก็บ่เป็นแม้แต่ ถูบอกถูบ้านก็ปัดอยู่เรือนอยู่ซานก็เคยแบบเคยปัดเคยกวาดเรือนซานอยู่แต่บ่ได้แบบเฮ็ดงานบ้านแบบเช็ดพวกเช็ดกระจกกระจกแม้แต่พับเครื่องพับเครื่องแบบพับเสื้อผ้าอิหยังรีดฟอกรีดผ้าดีมก็บ่ ดีมก็บ่เป็นบ่เป็นหมดคู่อันพันแนวนะทุกคนแต่เพิ่นก็ยังดียังยังให้ดีมเริ่มต้นที่ เงินเดือนเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาท แบบดีมบ่เพิ่นก็ให้โอกาสให้เรียนรู้ แบบให้เรียนรู้ในการเฮ็ดงานนะก็ค่อยแบบเพิ่นก็บอกว่าให้ค่อยๆเฮ็ดไปนะเดี๋ยวก็บ่มีไผแบบสิเป็นอิหยังมาแต่เกิดนะทุกอย่างมันก็ต้องผ่านการผ่านการเรียนรู้ผ่านการฝึกฝนแล้วค่อยๆแล้วมันก็สิค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆเป็นจนนับมาจากนั้นก็เป็นเวลาเวลาเนาะเพิ่นก็คอยช่วยเหลือคอยบอกคอยสอนดีมทุกอย่างเนาะถ้าดีมถ้าดีมเฮ็ดผิดพลาดก็คอยตักเตือน ดีมเชื่อว่าบ่มีไผนะสิว่าสิบ่เคยผิดพลาดอีหลีจักเทื่อนะ แบบบ่มีดีมเชื่อว่าบ่มีดอกคนสิบ่เคยผิดพลาดถ้าบ่ผิดพลาดน้อยก็ผิดพลาดหลายนะทุกคนถ้าผิดพลาดก็เก็บมาเป็นบทเรียนเฮาก็พยายามบ่ให้มันผิดพลาดไปอีกถ้าผิดพลาดไปแล้วก็ ดีมก็สิขอโทษแล้วก็เว้าเว้าตามความเป็นจริงนะทุกคน แบบดีมสิบ่บ่มักตั๋วเนาะถ้าเฮาถ้าเฮาเฮ็ดหยังผิดไปแล้วก็ ก็บอกตามความจริงเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เฮาก็บ่ตั้งใจบ่ได้เจตนาเพิ่นก็ เพิ่นก็สิบ่ว่าเพิ่นก็บ่ถึงขนาดว่าตัดคอตัดแคดอกก็บอกเฮาก็บอกตามความเป็นจริงเนาะ ถ้าเฮาบ่ตั๋วถ้าซื่อสัตย์ ดีมเชื่อว่าหลายๆคนเจ้านายหลายๆคนก็สิบ่มักคนตั๋วดอก เพิ่นก็ต้องต้องการคนที่ซื่อสัตย์ต่อเพิ่นเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถ้าผิดพลาดก็บอกมีอิหยังเป่เพเสียหายก็บอกตามความจริงมันบ่ได้ว่าเฮ็ดถ้วยเฮ็ดจานเฮ็ดอิหยังแตกก็บอกตามความเป็นจริงเนาะเพิ่นก็สิเข้าใจ เพิ่นก็คอยบอกคอยสอนคอยแบบ ให้คำปรึกษานะทุกคน ให้คำปรึกษาเพราะว่า แบบดีมก็จากบ้านจากเมืองมาไกลเนาะแบบ มันอาจสิเป็นแบบ สิเคยเฮ็ด เคยเฮ็ดบุญมานำกันนะจึงสิได้มาพ้อกันนะดีมเชื่อว่าในนั้นเนาะ คนบางคนน่ะอยู่คนละแบบ อยู่คนละประเทศก็ยังแบบได้มาพ้อได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหั้นนะทุกคน มันก็เป็นอิหยังที่ดีเนาะเพิ่นก็คอยช่วยเหลือคอย support ทุกๆอย่างเนาะคอยบอกคอยสอนคอยตักเตือนถ้าเราเฮ็ดผิด เราก็รู้ขอโทษ เพิ่นก็ให้อภัยเนาะเพิ่นก็แต่ว่าเราก็อย่าผิดพลาด อย่าผิดพลาดแหน่จักหน่อยเพิ่นสิว่าเราน่ะบ่เอาใจใส่ต่อเวียกต่องานเนาะ ก็ใจดีเนาะก็ถามว่าดีบ่ก็ดีเนาะดีเฮ็ดก็ดี คอยบอกคอยสอนนับตั้งแต่อยู่มาจนฮอดสี่ปีนี้เนาะทุกคนเพิ่นก็คอยเบิ่งแยงให้บ่อนอยู่บ่อนเซาให้แบบ ให้ ให้ข้าวน้ำซ้ำปลาอยู่กินเนาะ แบบให้บ่อนพักพาอาศัยให้เงินเดือนกินทุกอย่าง จนเฮ็ดให้ดีมเนาะจากที่ว่าแบบดีมนะจากที่ว่าเขามากรุงเทพเนาะเมื่อก่อนดีมบ่ได้เฮ็ดงานบ้านดีมมาเฮ็ดงานบ้านอยู่นี่ดีมก็แบบสิว่าเริ่มจาก เกือบอยากว่าเริ่มจากศูนย์นะทุกคนแบบดีมบ่มีเงินเก็บอิหยังเลยเข้ามานะ พอมาดีมมาเฮ็ดงานอยู่อยู่นำเพิ่นเนาะ ดีมก็ค่อยมีรายได้ ค่อยมีรายได้แล้วก็ค่อย แบบบัตรแรงงานบัตรแรงงานเพิ่นก็เฮ็ดให้เนาะทุกคนบัตร เอ็ม โอ ยู นะ ก็เฮ็ดให้ แล้วก็ มาอยู่นำเพิ่นเนาะจนจากที่ว่าดีมบ่มีเงินเก็บแล้วก็บ่มี แบบอยากเริ่มว่าติดศูนย์เลยทุกคนก็ค่อยมีเงินเก็บแล้วก็มีมีเงินส่งให้พ่อแม่ส่งให้น้องให้นุ่งเข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะมันก็เป็นอิหยังที่ว่าดีหลายหลังจาก ถึงสิบ่มีหลายแต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ชีวิตการเป็นอยู่ของดีมแล้วก็ครอบครัวดีมน่ะดีขึ้นกว่าเก่าเนาะทุกคน มีเงินแบบมีคำเอ่อมีเงินซื้อให้แบบใช้จ่ายในครอบครัวส่งน้องส่งนุ่งเข้าโรงเรียนใช้ให้พ่อให้แม่ใช้เนาะดีมก็รู้สึกดีใจหลายก็ขอบมุกขอบใจเจ้านายเนาะถ้าเพิ่นเบิ่งอยู่ ขอบมุกขอบใจหลายเด้อที่ว่าแบบให้โอกาสนะ ให้โอกาสดีมได้มาเฮ็ดงานนำแต่ก็คอยบอกคอยสอนเนาะจากที่แบบบ่เคยมีประสบการณ์หยังก็จนมาฮอดมื้อนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปดีมก็บ่ได้เก่งหมดคุอย่างเนาะก็ค่อยค่อยบอกค่อยสอนถ้ามีอิหยังผิดพลาดเพิ่นก็ค่อยบอกค่อยเตือนดีมก็พร้อมรับฟังเนาะก็บางทีก็อาจสิแบบบ่เป๊ะแหน่เพิ่นก็แบบเข้าใจนะ บางทีมันก็หลงก็ลืมแหน่เนาะเพราะว่ามันก็หลายอันหลายแนวเนาะแต่ก็แต่ก็เพิ่นก็เข้าใจนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะดีมก็ฝากไว้ส่ำนี้ทุกคน ถ้ามักก็ฝากเป็นกำลังใจให้ดีมไว้เด้อก็ฝากกดติดตามช่องดีมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย